พรรคเองก็ต้องมีจุดยืน เราจะมาทำตัวเลอะเทอะเหมือนที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะ เอ่อ ไม่มีใครเหลือ ไม่มีสสเหลือ แต่เราขอรักษาจุดยืนที่ไม่เป็นส่วนหนึ่งที่ไปทำให้การเมืองมันเลอะเทอะมากขึ้น และไม่ทำให้จริยธรรมอันดีเนี่ยที่มันควรจะเกิดขึ้นในทางการเมืองและในสังคมไทยเนี่ยมัน เสียหายแล้วก็ถูกแปลความเป็นเรื่องของผลประโยชน์กันอย่างเดียวนะคะ
ไม่เสียดายสสในพรรคเหรอคะที่ที่อุตส่าห์ไปเดินหาเสียงมาในทางกลับกั่น
เอ อ ไม่เสียดายค่ะ ถ้า ใจเขาไม่อยู่แล้ว แล้วอุดมการณ์เขาไม่ได้ยึดถืออุดมการณ์ของพรรค แต่วันอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวสัมภาษณ์แล้วกลายเป็นว่าสุดารัตน์สัมภาษณ์ไล่นะ ไม่ใช่นะ คือหลักการจริงๆยังพี่ไม่อยากพี่ยังไม่อยากพูด พูดแต่หลักการยังไม่พูดรายบุคคล เพราะว่าหลักการเนี่ยเราเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แล้วเราก็พิสูจน์ให้เห็น แต่รายบุคคลเราต้องให้โอกาสเขาชี้แจงก่อน เดี๋ยวจะหาว่า ไปไล่นะคะ ต้องขออนุญาตให้กรรมการจริยธรรมท่านได้พูดคุยอย่างเต็มที่ ให้เขาได้มาคุยมาพูดอย่างเต็มที่ เราพร้อมที่จะเข้าใจในเหตุผลที่ ที่มันเป็น สิ่งที่ถูกต้องแล้วกันนะ เราพร้อมที่จะเข้าใจ มันอาจจะเห็นต่างกันได้ ก็อาจจะมองอย่างนี้ แต่เอาละ มันเป็นเรื่องที่มุมมองแตกต่าง แต่ไม่ได้เกิดจาก การที่เขาไปทำอะไรที่ไม่สุจริต หรือ ทำอะไรเพื่อเพื่อ ประโยชน์ของตัวเองอะไรเงี้ย เราก็จะรับฟังนะคะ ก็ยังเราถือว่าเราต้องให้โอกาสอำนวยความยุติธรรมกับทุกคนอย่างเต็มที่ค่ะ ที่ทราบนะคะว่าอย่างที่สื่อก็หลายสื่อก็ลงว่าจะมีการแก้แค้นหรือเอาคืนนะคะ เอ่อ พี่ไม่ทราบ แต่ว่า เอ่อ พี่ โนสนโนแคร์นะคะเอ่อใครเป็นคนแค้นก็ ก็ จะต้องทุกข์เอง พี่ไม่ทุกข์ค่ะ พี่คิดว่าพี่ได้ มามีสร้างบ้านหลังเล็กๆ แล้วก็อยู่กันด้วยคนที่มีอุดมการณ์เหมือนกัน แล้วก็ไม่โกหก ไม่หลอกลวง ไม่ทำงานทุกอย่างอย่างสุจริต เพื่อ เอ่อส่วนรวมจริงๆ เอ่อเราทำได้อย่างนี้ เราก็ยังรักษาคุณค่าความเป็นคนของเรา คุณค่าของความเป็นนักการเมืองที่สุจริต นักการเมืองที่มีจริยธรรม แล้วก็จุดยืนอุดมการณ์ของเราได้ ที่เราไม่โกหกหลอกลวงประชาชน หรือไม่ ผิดคำพูดตบัดสัตย์ต่อประชาชน และทำงานด้วยความสุจริต พี่คิดว่าแค่นี้พี่พอละ พี่มีความสุขนะคะ ดีกว่า